ดูดีมีคำตอบบอกว่าจักรินนาวาไล่เบียดไล่เบียดไล่สีดูดีคู่ขี้สูสีดีกันออกมาเลย
เอาบอกว่าคู่ขี้สูสีกันออกมาแต่ว่าตอนนี้ผ่านมาครึ่งสนามดูดีว่าต้องจักรินนาวาร่องน้ำน้ำเงินจากชุมชน19ส่งเข้าประกวดสจต่ออยู่ที่ไหนไล่บดไล่อัดไล่ฟัดกันอยู่กับเพชรนครเดือเทพนครเดือยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอไล่บดไล่ฟัดกันมากอดได้กอดคอนะกอดคอได้นะแต่ยังไม่หอมแก้มมันเสียวเว้ยมันเสียวเว้ยดูดีจักรินนาวาจักรินนาวา เสียงออกมาแล้วจ้า
เอาละดูสิจักรินนาวานครเดือดจักริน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 
เรือมันชอบขึ้นตรงเนี้ยตลอดเลย
เข้าเส้นชัยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ก็เป็นอันว่าเรือจักรินนาวาได้รางวัลชนะเลิศประเภทขอไข่ส่วนเรือเทพนครเดือด